สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ แนวทางสูงแรกกับผมครับหนิงสูงแรกครับ พบกันประจำวันอังคาร ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับการลงทุนสูงแรกครับ ครึ่งแรกไม่ยิงย้ำครึ่งหลัง ตามเทคนิคการลงทุนสูงแรกของเรานะครับ ถ้าที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ด้านหน้านี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ครับ ขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มครับ สอนเทคนิคการคัดบอลครับ เทคนิคการลงทุนครับ มีบอกอยู่ในกลุ่มครับ แล้วก็รับทีเด็ดเพิ่มเติมอีกจากหลายท่านเลยทีเดียวครับสำหรับในกลุ่ม แอด ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ครับ ขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลย ในกลุ่มเป็นการให้แนวทางฟุตบอลสูงแรกครับ ครึ่งแรกไม่ยิง เราก็ย้ำครึ่งหลังกันครับ ตามเทคนิคของการลงทุน เรื่องของการลงทุนครับ ซึ่งไม่มีกลุ่มไหนบอกท่านแบบนี้แน่นอนครับ แอด ไอ ดี ไลน์ ด้านหน้าครับ ขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยครับ ก่อนอื่นผมก็จะขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับที่ผมได้ให้ไปครับ ทั้งตัวเน้นตัว วี ไอ พี แล้วก็ตัวแถมครับที่ให้ไปเมื่อคืน ตัวแถมก็ สองคู่ครับ ก็ทำกำไรกันไปได้ครับ ตัว วี ไอ พี ผมก็ยิง ลูกเดียวครับ แต่ว่ายิงครึ่งแรกครับ เลสเตอร์ครับ ก็แพ้ฟูลแลมไป ก็ทำกำไรกันไปได้ทั้งสามตัวครับ ก็ยินดีกับท่านที่ ติดตามด้วยครับ เนี่ยฟุตบอลครับ ยิงครบทุกคู่ครับ สามคู่ครับ ที่ให้ไปเมื่อคืนนี้ครับ ให้ทางช่อง YouTube ครับ วันนี้ก็มีตัว วี พี แล้วก็ตัวแถมมาให้อีกเช่นเคยครับ ตัว วี พี ของวันนี้ก็เป็นฟุตบอลซีเรียอาอิตาลีครับ คู่นี้เตะไวครับ หกโมงครึ่งครับ ซาแลติน่าครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอซี มิลานครับ แล้วก็ตัวแถมครับ สองทุ่มครึ่งครับ ซีเรียอาเหมือนกันครับ สเปเซียครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของอัตแลนตาครับ แล้วก็คู่ที่สามเตะ สี่ทุ่มครึ่งครับ โรม่าครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญาครับ แล้วก็คู่ที่สี่ครับ เตะเที่ยงคืนครับ เป็นฟุตบอลตุรกีครับ กาลาตันสลายครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของอันคารากูคูครับ เดี๋ยวก็คู่สุดท้ายครับ เที่ยงคืนครึ่งครับ ฟิออร์อาร์เจนติน่าครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของมอนซ่า หนึ่งเก้าหนึ่งสองครับ อันนี้ก็คือฟุตบอลทั้งหมดครับของคืนนี้ครับ ตัว วี พี นั้นเตะไวหน่อยครับ ไม่ดึกครับ หกโมงเย็น หกโมงครึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ขออภัยครับ ยังไม่ได้ทำคลิปวิเคราะห์ครับ ยังไม่มีเวลาแล้วผมตัวผมเองไม่สบายด้วยครับ ไข้กินครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านครับที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ครับ แล้วก็คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจครับ ก็ขอบคุณจริง ส่วนท่านที่ชื่นชอบคลิปผมครับ ก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ครับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปด้วยครับ เดี๋ยวหายดีแล้ว เดี๋ยวก็จะมา ทำคลิปวิเคราะห์ปกติครับ รวมถึงทำคลิป บอกเทคนิคการคัดบอลครับ ในฟุตบอลแต่ละราคาให้นะครับ ว่าคัดบอลกันอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้ก็ทำราคาครึ่งครบลูกไปให้ครับ กับเทคนิคการคัดบอล สูงแรกครับ ในฟุตบอลราคาแฮนดิแคปที่ครึ่งครบลูกครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เดี๋ยวหกโมงครึ่งเรามาลุ้นบอลกัน สวัสดีครับ